กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับหลวงตาจ่อยอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายครับเพิ่นว่าเขามาแล้วหางวดครับ เลขของหลวงตาจ่อยนี่เขามาแล้วหางวดนั่งเอาอยู่กับเทพครับนั่งเอากับเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็นั่งเอาอีกละครับท่านผู้ชม ก็ต้องไปติดตามโค้งสุดท้ายมาฝาก เอฟ ซี ว่าเลขนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะครับเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี มั่นใจครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิโทรสัมภาษณ์ หลวงตาจ่อยครับไปรับชมรับฟังกันครับ กับนมัสการครับหลวงตากับนมัสการครับ ฮัลโหล
โอ้
กับนมัสการครับหลวงตา
โอ้
ครับผมบ่าวแอมโลทงครับ โค้งสุดท้ายครับหลวงตา เอฟ ซี ถามหาหลายครับ
เออ ก็
ครับผม ได้นั่งใช่ไหม
ตัวเก่าเนาะเนี่ย
ฮะ
อยู่ตัวเก่าเนาะ
อยู่ตัวเก่า
อ่ะ
ครับอันได้นั่งเอากับเทพบ่ครับเนี่ยได้นั่งถามเพิ่นหรือบ่ครับ
มันก็ไม่มิดนี่คนเขียนมันสิมาบอกหรอก
อืมบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นบ่ครับนี่
เขียน บ่เขียนดอกตัวเก่านะ
บ่เคลื่อนเนาะครับเนาะ
อ่าถ้าเขียนมันสิมาบอกปั๊บ
ครับ โอ้เพิ่นสิมาบอกปั๊บเลย อันนี้เป็นเทพเทพเป็นเทพเป็นเทพหรือเทวดากว่าครับหลวงตา
ก็ เทวดาเทพ
โอ้เทวดากับเทพครับเขามาแล้วจักงวดซ้อนครับหางวดซ้อนบ่ครับ
อืมมันเขาเลี้ยนงวดเลี้ยนงวดมัน
เขาเรียงงวดมาหางวดซ้อนงวดนี้งวดที่หกเนาะครับเนาะ
อ่า
ครับเน้นๆให้นะครับหลวงตาเป็นตัวเลขตัวใดครับสามตัวนี่ครับ
มันเน้นก็สี่สาม
สี่สามเป็นเลขสองตัว
อืม
แล้วก็สามตัวล่ะครับ
สามตัวนี่มัน ถือยากเนาะเอาสองตัวไปมันได้
สี่สามเนาะครับเนาะ
สี่สามมันล่างก็เจ็ดแปด
ล่างก็เจ็ดแปดครับแล้วก็เลขสามตัวหลวงตาบอกที่แรกนี่ห้าสี่สามบ่แม่นบ่ครับ
เออห้าสี่สาม
ครับผม แต่มักที่สุดนี่ก็คือสี่สาม
เออสี่สาม
กับเจ็ดแปดครับ อืม
เจ็ดแปด
ครับผมเลขเบิ้ลก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะครับ
เออ
ครับ เลขดับก็ คือเก่า
ผู้มักเลขเบิ้ลก็อยู่ในนั้นละเลขสี่สี่สามสามผู้มักเลขเบิ้ล
ครับผมสี่สี่สามสามห้าห้าบ่ครับ
เอออยู่ในนั้น
อยู่ในนี่ครับ เอฟ ซี
หมุนไปหมุนมาให้มันอยู่ในนั้น
โอ้ครับผม
เลข
บ่ได้ทำพิธีนั่งเอาที่สันครับนี่
เพราะว่า
อืมครับก็คือคันถ้าเพิ่นมาบอกแล้วก็คือตัวนี้เลย
คันมื้ออื่นแต่มันจังไดหลวงตาโทรมาบอกดอก
อุ้ยมันโค้งสุดท้ายครับหลวงตา
เออ
ครับผมคันถ้าคันถ้าหลวงตามีการเปลี่ยนแปลงโทรบอกเด้อครับเด้อ
เออ
ครับ เนาะครับเนาะ
กระเทียมมันเขียนมันสิบอกปั๊บ
ครับผม แต่เช้าเด้ครับหลวงตาจั่งสิซื้อทันครับ
ถ้าบ่ฝันเนี่ยก็แสดงว่าแม่นแล้ว
แม่นแล้วบ่ครับ
อืมถ้าบ่ฝันมันอยู่แล้วเด้
อืม อยู่แล้วครับผม ครับ มีหยังอีกครับหลวงตาบาดนี้ครับ
มันก็บ่บ่มีหยังแล้วส่ำนั้นล่ะ
ส่ำนี้ครับผมอุ้ยขอบคุณหลายๆครับหลวงตา ครับ ครับผม
ตัวเก่าน่ะเด้
ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
นี่
ครับ
อ่อนเจริญพร
ครับผม ถูกแล้วเนาะครับหลวงตาเนาะ
หึ
ถูกแม่นบ่ครับหลวงตา
เอออยู่ในนั้นล่ะ ห้าสี่สามนั่นล่ะ
อือ
สับไปสับมา
ครับผมครับผมหลวงตาครับผม
นี่นั่น
ครับขอบคุณครับกราบลาครับหลวงตาจ่อยครับ
เออ
ครับกราบลาครับสาธุสาธุครับผม ครับ เอฟ ซี เลขหลวงตายังอยู่ตัวเก่าอยู่ว่าซั่นครับเนาะ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเดี๋ยวสิจดไปแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งก็เพียงแต่เพิ่มให้เน้นๆ เน้นๆเนี่ยก็คือสี่สามสี่สามล่ะครับเนาะ ครับผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะเลขของหลวงตาจ่อยครับก็ยังอยู่ตัวเก่าชุดเดิมครับท่านผู้ชมเลขสามตัวห้าสี่สาม ห้าสี่สามครับมั่นใจนี่เป็นสี่สามครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขสองตัวนี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดครับตัวกันนี่หนึ่งแปดครับท่านผู้ชมคันถามมากเลขเบิ้ลนี่ให้เป็นสามสาม สี่สี่ ห้าห้าครับอันนี้เลขดับเลขดับครับท่านผู้ชม เลขเก้าเลขศูนย์เลขเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะแต่เลขเจ็ดนี่สิมาล่างเพิ่นว่าซั่นครับท่านผู้ชมสามตัวห้าสี่สามครับ หลวงตาจ่อยครับท่านผู้ชมเนาะห้างวดซ้อนครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ